ปัญหาหม้อน้ำรั่วคือสาเหตุใหญ่ที่ทำให้รถขับไม่ได้
ครับ
แล้วสุดท้าย ก็อาจจะทำไปสู่การเสียเงินหลักแสนก็ได้
ถูกต้อง
แต่ปัญหานี้สามารถที่จะป้องกันและแก้ไขเพื่อลดความเสียหายได้
ครับ
จากหลักหมื่นเป็นหลักแสน
ใช่ใช่
แน่นอน และวันนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะขับรถเบนซ์ไม่อยากกินข้าวลิงนะไม่อยากรถเสียกลางทาง
อืม
ผมจะมาสอบถามช่างนัดเจ้าของ Benz vip
ครับ
นะหรือว่าเจ้าของอู่เบนซ์เนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ว่า แก้ปัญหาอย่างไร และถ้าหากว่าไม่แก้ปัญหาหม้อน้ำรั่วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ้าวเชิญเลยครับช่างนัด
ครับผมโอเคก็คือวันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องระบบหล่อเย็นเนาะ ครับ เรื่องปัญหาหม้อน้ำนะครับถ้าเกิดว่ารถของท่านมีอาการรั่วซึมขึ้นมาเนี่ยแล้ว บางท่านก็อาจจะไม่รู้เพราะอาจจะไม่มี ความรู้ด้านเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผม ปัญหาที่จะตามมาถ้าอาจจะหม้อน้ำรั่วปั๊มน้ำรั่วหรืออะไรต่างๆถ้าปล่อยให้น้ำแห้งจนความร้อนขึ้นและยังฝืนขับต่อเนี่ย ลามไปถึงเครื่องยนต์เลยแน่นอนนะครับฝาสูบโก่งฝาแตกอะไรก็ว่าไปเลยนะครับโดนหลายแสนแน่
ครับผม
ครับ
และเราก็เจอกันอยู่บ่อยๆ
ใช่
แล้วสุดท้ายก็มักจะสไลด์รถมาด้วย
ถูกต้องครับ
คือเสียทั้งค่าสไลด์รถเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินแสน
อืมอืม อ่าครับ
เนาะนั่นก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าไม่ระวังในจุดนี้ ทีนี้เราจะพามาดูหน้าตาว่าหม้อน้ำที่มันปริเนี่ยช่างนัดเนี่ยเช็คยังไง
อืม
แล้วหม้อน้ำที่จะเปลี่ยนหน้าตามันเป็นยังไงเอาเชิญแล้วช่างนัด
ครับผมอันนี้อันนี้จะเป็นหม้อน้ำเก่าลูกที่ผมรื้อออกมาเนาะ มันรั่วนะครับ หม้อน้ำก็รั่วได้ในหลายจุดนะครับ หลักๆเลยนะครับถ้ารั่วอ่าง่ายๆเลยก็ พวกเกี่ยวกับพวกแผงรังผึ้งเนี่ยก็รั่วได้นะครับแต่คันนี้นะที่ผมตรวจเช็คเนี่ย อ่าสังเกตง่ายๆถ้าเกิดคุณอยากจะสังเกตรถคุณเองว่าน้ำรั่วหรือไม่รั่วนะครับเห็นคราบขาวๆแบบนี้ไหม ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ นะให้ดูประมาณนี้นะง่ายๆก่อนนะ ถ้าเราดูแล้วเนี่ย เป็นสภาพแบบนี้ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดเรามาดูเราเห็น เป็นคราบขาวๆแดงๆแบบนี้นะครับ อ่าอันเนี้ย คือน้ำยาหม้อน้ำที่มันแห้งแล้วนะครับมันจะออกมาเป็นสีแบบนี้นะท่านสันนิษฐานได้เลยว่ามีการรั่วซึมแน่นอนคันนี้รั่วตะเข็บตรงไหนนี่ นะครับอ่า เห็นไหมครับ ตามนี้เพราะชิ้นนี้จะเป็นพลาสติกนะครับผมก็ เมื่อถึงอายุเนี่ยไมล์รถประมาณเนี่ย หมื่นปลายๆแสนต้นๆแสนกลางๆเนี่ย มีสิทธิ์เจอแน่นอนนะครับ ส่วนใบใหม่ หน้าตาจะต้องเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวพูดนะครับ อ่า นี่ อันนี้คือของใหม่ครับ มันจะขาวๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเออขอไปเอาคัตเตอร์นิดหนึ่ง
อ่ะโอเคครับนี่ก็คือหม้อน้ำเบิกใหม่หน้าตาก็ประมาณนี้
อ่ะพี่วินคุยก่อน
ส่วนหม้อน้ำตัวนี้จะเป็นหม้อน้ำเดิมโรงงาน
ใช่
หม้อน้ำเดิมโรงงานนี่อายุสิบปีได้ไหมช่างนัด
อยู่ที่ เลขไมล์แล้วก็การใช้งานด้วยครับพี่วิน
โดยประมาณสิบปีพอได้นะเพราะคันนี้นี่หม้อน้ำติดรถ
ใช่ ครับ
คันนี้รถปีสองพันสิบสองท่านผู้ชม
ครับ
ปีนี้ปียี่สิบห้าก็แสดงว่าสิบสามปี
ครับ
โอ้ก็ทนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
เออนี่ท่านผู้ชม เนี่ยถือว่าแท้โรงงานก็โอเคนะ
อ่า ก็อยู่ที่การใช้งานถ้าเกิดท่าน
เออ
ใช้น้ำยาคูลแลนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยืดอายุการใช้งานของหม้อน้ำได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นน้ำเปล่าน้ำสกปรกเนี้ยบางทีมันเป็นตะเกิดเป็นตะกันพอเป็นตะกันขึ้นมาก็ทำให้เกิดสนิมได้น้ำประปาเนี่ย
ครับผม
ก็ มันก็ทำให้ไปอุดตันแล้วก็ทำให้รั่วได้ อ่าถ้านี้ของใหม่จะเป็นแบบนี้เลย
หลีกเลี่ยง
นะครับ จะขาวจั๊วะแบบนี้เลยนะครับ
เป็นอลูมิเนียมกับพลาสติกเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่า
พวกฟินเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม
ใช่
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
อ่ะทีนี้เราก็จะมาในส่วนของ oil เกียร์ ใช่ไหม
อ่าโอเค
เนี่ย oil เกียร์ต่อมาท่านผู้ชม
อืม
oil เกียร์ก็เป็นหนึ่งสาเหตุถ้า oil เกียร์แตกน้ำเข้าเกียร์
อืมเมื่อกี้เราคุยเรื่องเครื่องเนาะ
overhaul เกียร์เป็นแสนเหมือนกัน
ใช่
และคันนี้นี่ oil เกียร์เดิมเห็นไหม
ครับ เนี่ยเดิมๆเลย
เห็นไหมท่านผู้ชม oil เกียร์เดิมจากโรงงานเลยนะ ซึ่งผมผมว่า อย่างอย่างอย่างเร็วอ่ะอาจจะสักสามเดือนหกเดือนใช่ไหมช่างนัด อาจจะเป็นไปได้อย่างช้าก็อาจจะปีสองปี
ครับพี่ ครับ
สุดท้ายก็โดนเหมือนกัน
แน่นอน
นี่คือจุดที่สองจริงๆถ้าถ้าเจ้าของงบถึงเนี่ย ช่างนัดแนะนำยังไงจุดนี้
ก็ให้ทำการ service ไปเลย ทีเดียวเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการ ไล่ระบบน้ำใหม่ทั้งหมดแล้วก็จุดเสี่ยงก็คือ oil เกียร์ตัวนี้เพราะว่า ต้องเอาน้ำมันเกียร์เข้ามาระบายความร้อนในหม้อน้ำถ้าเกิดเราแก้ไขก่อนเราก็ตัดปัญหาเรื่องที่ น้ำมันเกียร์จะเข้าในหม้อน้ำหรือระบบน้ำเข้าไปใน ระบบเกียร์ได้นะครับผม
ครับผม
ก็จะช่วย save ท่านไปหลายหมื่น
คือได้หลายคนเนี่ยพลาด oil เกียร์แตกแล้วฝืนขับรถ
ใช่ ครับ
อ่ะสุดท้ายเกียร์พังเกียร์สลิปไปนะขับไม่ได้
ใช่
ก็
ครับผม
อย่างที่เราพูดก็คือเป็นแสนในส่วนของค่าใช้จ่าย
แน่นอนถ้ายิ่งอันนี้จุดเก้าเนี่ยแพง
อ่า ใช่ครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ ฐานกรองน้ำมันเครื่อง
อ่า ฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมอันนี้จะอยู่ด้านหลังเนาะ
อ่า
พี่ไม้มาทางนี้ แต่จะอยู่ด้านล่างนะฮะ
ฐานกรองน้ำมันเครื่องกับออยเครื่องอยู่ในเดียวกันใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผม ก็คือตัวนี้จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นจะเป็นทางด้านบนเนาะจะเป็นพวกกรองน้ำมันเครื่องจะเป็นเสื้อของกรองน้ำมันเครื่องนะแต่ถ้าเกิดว่าไล่ลงไปนะครับ ถ้าตรงนี้ถ้าเกิดว่าไล่ลงไปเนี่ยมันก็จะมีเป็น oil เครื่องอยู่ข้างล่างที่จะแปะติดอยู่กับเครื่องยนต์นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงเหมือนกัน ที่จะทำให้ oil แตกได้
ตอนนี้ ถึงแม้ว่ารถจะเลขไมล์แสนต้นๆจากที่ผมศึกษามานะช่างนัด
ครับ ครับ
อย่างยาวก็ปีสองปีเหมือนผมพูด
แน่นอน
สุดท้ายก็ ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
ต้องเปลี่ยนครับ
ออยรั่ว
ใช่
โอริงแข็ง
ครับ
แล้วก็ท่อท่อน้ำอ่ะ มันแตก ท่อน้ำที่อยู่ข้างๆมันนะนะ
อืม
สุดท้ายก็ทำให้ top up coolant เห็นไหมกลับมาที่ top up coolant อีกแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ consult workshop
สำคัญมากอืม
มันจะบอกในหน้าปัดไง
ใช่ครับ
สุดท้ายถ้าคุณยังฝืนกลับน่ะก็ overheat ทีนี้เครื่องยนต์ร้อนเกินก็ฝาโก่งเหมือนที่ช่างนัทบอก
ใช่ครับ
มันก็จะมาสู่ส่วนของเครื่องทีนี้
อ่า
ส่วนของออยเกียร์เนี่ยก็คือเกี่ยวเกียร์ใช่ไหม
อืม ครับ
ออยเครื่องเกี่ยวเครื่องทั้งเครื่องทั้งเกียร์ถ้าน้ำเข้าเนี่ย
ต้อง
ทีนี้หนักหลายๆแสนแล้วทีนี้
เจ็บแน่ๆครับผม
อ่าเพราะว่ารถได้อายุแล้วท่านผู้ชม เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง EVO อยู่ใน C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ผลิตในช่วงประมาณปลายปี
ถูกต้อง
สองพันเก้า ขึ้นมาจนถึงปี สองพันสิบสาม
อืม
จะอยู่ใน E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง โฉมสี่ตาก่อน facelift ด้วยและอยู่ใน
ครับ
เอส แอล เค อาร์ สองเจ็ดสอง อาร์ หนึ่งเจ็ดสองอ่ะ
หนึ่งเจ็ดสองครับ
อ่าเอส แอล เค สองร้อย เอ็ม จี อ่ะตัวนั้นเนี่ยก็ใช้เครื่องตัวนี้
อืม
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยหลักการนี้ใช้ได้หมดที่เราพูดมา
อืม
จริงๆแล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงปั๊มน้ำวาล์วน้ำเห็นไหมเอามันมีปั๊มน้ำวาล์วน้ำกับท่อน้ำสามทางด้วยช่างนัดอันนี้หนึ่งท่อฮีเตอร์ด้วย
อ่าโอเคได้ครับอ่าอ่าถ้าปั๊มน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมส่องให้นี่อันนี้จะอ่าจะมองไม่เห็นเพราะว่ามีมูเล่ปั๊มน้ำบังอยู่เนาะ ถ้าถอดน็อตสี่ตัวออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็น เป็นเหมือนฝักบัวที่หมุนได้เป็นกลมๆนะอันนี้ผมแล้วแต่บางคนจะเปรียบว่าอะไรแต่ผมเข้าใจแบบนี้นะครับปั๊มน้ำเอางี้คือก็คือปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าถ้าวาล์วน้ำมันจะอยู่ตรงกะโหลกตรงนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็น นี่นะครับ อ่า
ตัวนี้ก็ต้องชิงเปลี่ยนก่อนเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ อ่าเสื่อมแตกรั่วซึมได้เหมือนกันนะครับผม
อ่ะต่อมานะครับทุกผู้ชมเนี่ย การเช็คเบื้องต้นของ ออยเกียร์แตก
อืม
น้ำตัวนี้จะเป็นชานมใช่ไหม
อ่าถ้าอาการเบื้องต้นนะถ้าเริ่มแรกเลยเวลาท่านเปิดมาเนี่ยแต่นี้น้ำมันหมดไปแล้วเนาะ
อ่า
อ่าเอางี้อ่าเดี๋ยวผมเอาน้ำให้ดูแล้วกันอันนี้คือน้ำที่ถ่ายออกมา อ่า ถ้าน้ำโดยปกติแล้วเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีเป็นคราบน้ำมันคราบอะไรคือจะไม่มี ถ้าอาการเริ่มต้นเนี่ยของออยเครื่องออยเกียร์ถ้ามันแตกเนี่ยอาการเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีเป็นคราบน้ำมันลอยเป็นวงๆเป็นดวงๆเลย
ครับ
อ่าอันนี้คือเริ่มต้นนะแต่ถ้าหนักๆเข้า น้ำกับน้ำมันผสมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนชานมอะไรอย่างโอวัลตินชานมอย่างที่เขาว่ากันเลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าอันนี้คือยังปกตินะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะ
ครับ
น้ำต้องใสแบบนี้นะ สีแบบนี้นะ
ก็คือจุดนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะเช็คได้ที่บ้านใช่ไหมล่ะเปิดฝาหม้อพักน้ำ
ใช่ก็คือเปิดฝาดูนะว่า
อืม
มันปกติไหมน้ำสีเหมือนอย่างข้างล่างที่ผมให้ดูไหม ถ้ามันมี เป็นน้ำมันเป็นอะไรลอยอย่างเงี้ยสันนิษฐานก่อนได้เลยว่ามีสิทธิ์เกิดตามดเกิดอะไรแล้วใน oil cooler แล้ว อ่า
สักสักอาทิตย์ละครั้งโอเคไหมสำหรับคนใช้รถมือสอง
อ่า อ่าถ้าแนะนำเรื่องเปิดอย่างเงี้ยสักสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะ
แล้วก็สังเกตไฟหน้าปัดท่อคูลแลนต์เนาะ
ใช่ครับ
ครับต่อมาเป็นท่อน้ำข้างเครื่องท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้ชัดแล้วเนี่ย
อ่า อันนี้คือท่อน้ำข้างเครื่องนะครับผม
อ่าหนักเหมือนกันครับตัวนี้
อืม อันนี้เป็นท่อท่อหายใจเนาะ อันนี้เป็นท่อท่อน้ำข้างเครื่อง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดของ สองเจ็ดหนึ่ง EVO นะครับ ที่จะต้องทำการ service นะ ถ้าเกิดว่า มีการรั่วซึมแตกเสียหายพวก O-ring พวกอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดปล่อยปละละเลยน้ำแห้งก็เสียหายหลายแสนได้นะครับ ท่อนี้ก็ ไม่กี่ตังค์นะครับ
แถมควันขาวหน่อยช่างช่างนัด
อ่าถ้าเรื่องควันขาวเรื่องคันนี้มันจะเกี่ยวกับพวกน็อตเทอร์โบน็อตไหลกลับของเทอร์โบแต่อันนี้คันนี้ทำไปแล้วนะ แต่พอดีมันปิดไปแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะ เปิดให้ดูแล้วกัน มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นน็อตเทอร์โบไหลกลับ ที่มันมีปัญหาจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ เวลาท่านตอนเช้าเงี้ยจอดไว้กลางคืนคืนนึงพอเช้ามาสตาร์ทมีควันไหลตอนเช้าเนี้ยก็เป็นที่จุดนี้เลยเช็คได้
ครับผมตัวนี้ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงมากครับ
ทำทำง่ายแล้วก็ไม่แพงใช้เวลาครึ่งชั่วโมงได้จบเนาะ
อ่ะก็นิดนึงนิดนึงต้องต้องต้อง
ถึงชั่วโมงไหม
เอ่อประมาณสามชั่วโมงแล้วกันนะครับ
โอ้เยอะอยู่นะ
<laughs> เพราะว่ามันต้องรื้อ
เออ
รื้อแผงพวกเออแผงกันร้อนของเออ ถ้อยเสียด้วยครับ
โอเคต่อมาไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว เฟือง camshaft
ไว้ไหนไว้ตรงนี้อ่ะ
เพิ่มด้วยเฟือง advance ช่างนัด
อ่าเฟิร์สวานนะครับผมอ่าแต่อันนี้ไม่เห็นเนาะ
เนี่ย อ่าคือ
จะอยู่ตรงนี้
คือ mark เคลื่อน
มาเคลื่อน
องศาการจุดระเบิดเพี้ยน
ใช่
สุดท้ายไฟโชว์รถขับไม่ได้
อืมสตาร์ทยาว
อ่าแต่มันต้องเปิดดูใช่ไหม
ต้องเปิดฝาครอบวาล์วครับ
อ่า
ถึงจะเห็นนะแต่อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เนี่ยนี่ก็คือเซ็นเซอร์เฟือง
ครับ
camshaft ทั้งสองฝั่งนะเฟือง advance นั่นเองที่เราเรียกกันนะครับ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง ไอ ดี ไอเสียนะ
ถูกต้องครับอันนี้ไอ
ครับซึ่งต้อง
ดี นะเอเสีย
ตัวนี้เนี่ยจะใช้คอมพิวเตอร์ Star Check ได้
เช็คได้แน่นอนครับผม
ครับท่านผู้ชม หลักๆของมัน
อืม
ก็จะประมาณนี้
ครับ
สำหรับ ระบบระบายความร้อน
ครับผมครับ
ด้วยน้ำ นะตลอดจนเฟืองแคมเนาะ ส่วนของ อี ซี ยู เราก็คุยกันไปเยอะแล้ว
อ่ะ
ก็เจอกันด้วยเหมือนกัน
ต้องเจอ
อ่าก็ อี ซี ยู ก็เจอทุกคันท่านผู้ชม อาจจะวันนี้หรือเดือนหน้าหรือปีหน้าแค่นั้นเอง
ใช่
เลขไมล์น้อยก็โดน
ใช่ครับ
เลขไมล์เยอะก็โดน
แน่นอน
ท่านผู้ชมคือได้อายุอ่ะผมให้ประมาณสิบปีนะช่างนัดสิบปี
อืม มันถึงเวลา
ใช่ครับประมาณสิบปี
ครับผม
ของ อี ซี ยู ก็ซ่อมหลักหมื่นเปลี่ยนครึ่งแสน ก็แล้วแต่ว่ามันช็อตหรือเปล่าถ้ามันช็อตมันไหม้หมดวงจรนะ
ความเสียหายมากน้อยแค่ไหนต้องดูอีกทีหนึ่ง
เออก็อาจจะอาจจะซวยหน่อย
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นเคส by เคส
ครับ
ฉะนั้น ถ้าท่านผู้ชมอยากจะขับรถเบนซ์แบบ สบายใจลดความเสี่ยงการกินข้าวลิงการเสียกลางทาง มันก็ต้องทำแบบนี้ก่อน
ใช่อันนี้เป็นเป็นเป็นแบบ
จริงไหมล่ะ
นี่แค่รอบๆเครื่องนะ ใช่อันนี้คือพื้นฐานเลยรอบๆเครื่องที่ท่านจะต้องทำเพื่อที่จะไม่ให้มันลุกลามเข้าไปถึงข้างในเพราะถ้าเป็นเข้าไปข้างในเนี่ย
<laughs>
คือท่านต้องยกเครื่องออกมามันไม่ใช่แค่ว่ารื้อถอดประกอบแค่นี้
ครับ ครับ
นะครับมันเรื่องใหญ่
คือคนที่ซื้อรถมือสองเรากลับมาตรงที่คนซื้อมือสองก่อนเนาะ
อ่า
คุณไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่า มันจะเสียวันไหน
ใช่ครับ
แม้กระทั่งช่างเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปอ่ะเพราะว่า
ไม่รู้
รถแต่ละคันมันเสียไม่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ามันมีมาตรฐานในการเสียของมันอยู่
อืมใช่
แต่ว่าปัญหาถ้าคุณแก้ปัญหาก่อนเนี่ย
อืม
มันก็จบไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงไหมล่ะเพราะว่าคุณทำก่อนมันพังไง
ใช่ อืม
มันอาจจะเหลือส่วนอื่นแต่มันก็เป็นส่วนน้อย
ใช่ครับ
จริงไหม
ค่อยๆทำไป
เออคืออย่างอย่างเช่นสมมติว่าส่วนที่ตามมาอาจจะเป็นลูกรอกอาจจะเป็นสายพานอาจจะเป็นคอมแอร์ไดชาร์จ
อ่า
ไดสตาร์ทพวกนี้ก็จริงๆก็ทำด้วยกันได้ได้นะถ้าอยากทำจริงไหมล่ะเพียงแต่ว่าจุดหลักๆที่มันจะทำให้กินข้าวลิงเนี่ย
ใช่ อืม
มันเป็นจุดที่เราพาพูดกันเมื่อกี้เนี่ย
อ่าไอ้พวกลูกลอกอะไรก็ใช่นะอืม
ปั๊มน้ำวาล์วน้ำ ใช่ครับปั๊มน้ำวาล์วน้ำ เฟืองแคมกล่องอี
ครับ
ซี ยู
ครับ
หม้อน้ำปิ
อ่า ใช่
มันชัดมากระบบระบายความร้อนที่มันชัดมากเนี่ย
ครับผม
ก็ถึงแจ้งที่ top up coolant ก่อน สำหรับคนไม่รู้ก็ฝืนขับอย่างที่เราคุยกันแต่สุดท้ายถ้ามันมันมันจบแล้วเอาไม่อยู่เนี่ย
ใช่
มันก็เสียหายหลายแสน
ถูกต้องครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้ก่อนหรือป้องกันก่อนเนี่ยมักจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
และเรามือเราวันนี้เนี่ย เราต้องการที่จะทำให้คุณเห็นก่อนว่า รถคันหนึ่งของช่างนัดเบนซ์ วี ไอ พี เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นรถฝากขาย รับสปาเนี่ย
ใช่
มาตรฐาน มันก็ควรจะ ดีที่สุด
เหมือนกันดีที่สุดใช่
เท่าที่ทำได้ ซึ่ง ผมว่าการทำแบบนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีกว่า
ครับ
และก็ลดทั้งเวลาลดทั้งความเสี่ยงแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่า
ต้อง
มันยังไม่พังหรือมันแพงไปทำให้ลดราคาโอเวอร์ ก็คิดอย่างนั้นได้ไม่ผิด
ไม่ผิด
แต่สุดท้ายถ้าคุณไม่ทำอ่ะคุณก็ได้ทำหมดอยู่แล้วหลังจากนั้นเหมือนผมบอกฉะนั้นเนี่ยการที่คุณสมมติว่าคุณซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยในราคาที่แพงกว่าหนึ่งแสน
อ่า อืม
แล้วมีรถคันหนึ่งทำแบบนี้จบอ่ะ
ครับ
คุณโอกาสที่คุณจะเสียกลางทางอ่ะต่ำกว่าเยอะ
ถูก
สมมติว่าคุณขับซวยๆคุณขับไปเชียงใหม่ภาคเหนือเงี้ยค่ารถสไลด์หลายหมื่นนะฮะ
ใช่
นี่คือหนักๆนะครับท่านผู้ชมเราเห็นกันตลอด
เสียตังค์ไม่ว่าเสียเวลานะ
ใช่ช่างนัทก็เจอลูกค้าสไลด์มาจากต่างจังหวัดเยอะอยู่แล้ว
เวลาเป็นเงินเป็นทองอ่ะลูกค้าแต่ละคนอ่ะใช่ครับ
คือคือฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาว่า เราเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเลือกรถที่ทำก่อนดีกว่า
ใช่
อาจจะจ่ายแพงนิดนึงมันเป็นเรื่องของของแพงมันสมเหตุสมผล
ถูกต้องครับ
ของดีอ่ะมันสมเหตุสมผลแล้วการทำแบบนี้เนี่ยมันใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งเงิน
ถูกต้อง ครับ
แต่คุณได้ความสะดวกสบายไง
ใช่
ได้ความมั่นใจ ฉะนั้นหลายๆคนที่บอกว่าแพงเนี่ยให้มาดูก่อนว่าสิ่งที่เขาใส่เข้าไปนั้นมีอะไรบ้าง แต่ถ้าหากว่าเอามาขายเลยแล้วตั้งแพงๆเนี่ยอันนั้นมันไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วทั้งนั้น
ถูกต้องครับใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราทำให้เห็นแบบนี้เนี่ย
อืม
แล้วเราทำให้คุณเนี่ยสบายใจคุณซื้อไปคุณก็บอกว่า มันทำพวกนี้มาแล้วนะ
ใช่
ช่างนั้นก็จะมีบิลให้
เราพูดได้เต็มปาก
แล้วก็เออแล้วก็การันตีของฉันก็จะมีบอกว่ากี่เดือนกี่วัน
อืม ครับผม
เพราะว่าอะไรเหมือนอะไรอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมอะไรแท้อะไรเทียบมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่
เวลาที่ช่างนัดขายเนี่ยก็จะมีการบอกว่าตัวไหนเปลี่ยนแล้วจะการันตีเท่าไหร่อยู่แล้ว
ใช่
แล้วถ้าหากว่าคุณซื้อ warranty หนึ่งปีฟรีค่าซ่อมมันก็จะ cover ส่วนอื่นด้วย
cover ทุกอย่าง
จริงไหมล่ะคือคือส่วนส่วนสมมติว่าคนซื้อไม่เอา warranty คุณก็ได้สิ่งนี้ไปคุณก็ชัดอยู่แล้ว
ครับ
มันมี warranty อยู่แล้วไง
ครับ
แต่ส่วนอื่นที่ไม่ได้ซื้อมันก็ไม่ได้รับ warranty
ใช่ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ช่างนัดให้ลูกค้าได้สบายใจสุดๆนั่นก็คือหนึ่งปีฟรีค่าซ่อม
ถูกต้อง
นอกจากพวกนี้อีกนะท่านผู้ชม นี่คือความสบายใจ ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ย ซื้อรถมือสองลองเอาเคสนี้ไปศึกษา
อืม
อย่าเพิ่งเชื่อเราก็ได้
ใช่ลองไปพิจารณาดู
แต่สำหรับเออคนที่ ใช้รถตัวเองอยู่ตรงนี้แหละช่างนัดสมมติยังไม่ขายอ่าเพราะช่างนัดซ่อมใช่รถใช่ไหมล่ะซ่อมรถด้วยสปารถด้วยเนี่ย
อ่า ครับผม
ถ้าสมมติว่ารถคุณได้อายุแล้ว เลขไมล์มันอาจจะแสนนิดๆคุณอาจจะเคยเข้าศูนย์เบนซ์มาแล้ว
อืม
แต่คุณมองว่าค่าใช้จ่ายเริ่มสูงแล้วเพราะรถสิบกว่าปี
ครับ
คุณไป เช็คราคามาหรือว่าไปทำให้เขา
อืม
ตรวจสอบมาเนี่ยเป็นเส้นหลายแสนเนี่ยอย่างแบตเตอรี่ลูกหนึ่งก็เกือบสองหมื่นเมื่อที่เราพูดเนี่ย
อ่า ครับ
คุณเริ่มไม่กล้าที่จะไปต่อแล้ว
ใช่
ฉะนั้นช่างนัดก็จะรับจบประเด็นนี้แหละ รับเป็นทางเลือกให้กับคุณ
เรามีทางเลือกให้
เออคุณลองเอามาให้ช่างนัดเนี่ยตรวจสอบจับสตาร์ดูอ่าช่างนัดก็จะประเมินให้ว่าอันนี้พี่ได้เวลาแล้วนะ พี่จะเอาแท้หรือเอาเทียบ ทำกี่วัน
อืม
จริงไหมอ่ะอันนี้คุณจะรู้แล้ว ทำไม่ทำไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันครับ
ค่าตรวจสอบค่าตรวจเช็คฟรีนะ
ฟรีตรวจเช็คฟรี
อ่าโอเคไม่มีปัญหาแสดงว่าคุณไม่ต้องจ่ายตรงนี้เพียงแต่ว่านัดคิวนะ
ครับ ต้องนัดก่อนต้องนัดก่อนโอ้โห
<laughs> ใช่ไหม
ช่วงนี้เยอะเยอะแน่น
เพราะมันติดงานตรงนี้มันก็ทำให้ไม่ได้ไง
ใช่ครับใช่ครับ
คือคือจุดนี้เนี่ยช่างนัดเป็นคนทำเองท่านผู้ชมก็ก็ต้องให้
อ่า หลายอย่าง
ให้เวลาช่างนัดวางแผนนิดนึงสมมติว่าคุณนัด
ครับผม
วันจันทร์สิบโมงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมหรือวันจันทร์บ่ายสองมันก็จะจะได้เออจะได้รู้ว่าวันไหนมันเป็นตารางเพราะในระหว่างนั้นช่างนัดก็จะไปทำอย่างอื่น
ใช่ครับนัดก่อนนัดก่อน
อ่าเอาเป็นว่าถ้าคนไหนที่อยากจะมีอู่ทางเลือกโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่รามอินทราคันนายาวนวมินทร์คลองสามวามีนบุรีเนี่ยที่อยู่ในโซนที่เราอยู่เนี่ยถือว่าคุณไม่ต้องไปกรุงเทพ
ใช่
ไม่ต้องไปกรุงเทพชั้นในใช่ไหมประหยัดเวลาไม่ต้องรถติด
ใช่ อืม
ก็ดูแลกันใกล้แบบนี้แหละ อ่าก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ช่างนัดเนี่ยก็จะแตกต่างในเรื่องของการันตีที่ผมบอก
ครับผม อ่า
อะไรทุกอย่างที่เราพูดเนี่ยช่างนัดจะวารันตีมากกว่าที่อื่น
ครับ
ส่วนจะมากกว่าแค่ไหนเนี่ยมันจะพูดเป็นเคส by เคสเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะใช้อะไรตัวไหนไง
เคส by เคส ใช่
แต่ว่าแน่นอนแหละถ้าคุณเทียบก็ได้ การประกันที่มากกว่าที่อื่นถ้าคุณแท้ก็มากกว่าที่อื่นทั้งสองแบบได้หมด และท่านผู้ชมก็ปรึกษาช่างนัดโดยตรงเลยก็ได้ครับรายละเอียดอื่น
ครับยินดีนะครับถ้าท่านใดนะครับเอ่ออยากจะปรึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเอ่อ Mercedes-Benz นะครับทั้ง ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง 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 ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สี่ ซี แอล เอส อะไรก็แล้วแต่อยากจะ service อยากจะทำสปาเพิ่มเติม โทรมาปรึกษาเพิ่มเติมได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ครับช่างนัดชัดเจนครับ
อ้าวนี่ในฉะนั้นเมื่อกี้เรายังไม่ได้คุยราคากัน
อืม อ่า
สำหรับหม้อน้ำเนี่ย
อ๋อครับผมครับ
ตัวนี้เป็นสเปคเทียบใช่ไหม
สเปคเทียบครับ
ใช้เวลาในการเปลี่ยนประมาณกี่ชั่วโมง
เอ่อถอดประกอบนี่ผมขอหนึ่งวันแล้วกันเพราะว่ามันต้องมีการไล่น้ำอะไรด้วยหลายอย่างนะครับผมแล้วก็เช็ครั่วเช็คอะไรด้วยเวลา ใส่กลับเข้าไปก็ต้องมีการตรวจเช็คอะไรหลายอย่างก็หนึ่งวันเต็มเลย
ประมาณหนึ่งวัน
นะ ครับ
แล้วค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อเคสนี้ถ้าว่าหม้อน้ำอย่างเดียวนะครับรวมน้ำยาด้วยก็ประมาณหมื่นห้า
เอาเป็นว่าทั้ง ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง
ใช่
ครับก็คือใช้ราคานี้ได้
อ่าก็คือสองเจ็ดหนึ่ง EVO เนี่ยแหละ
ครับผม
อ่าครับ
โอเคงั้นท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูว่ารับได้ในงบประมาณแบบนี้ไหม
อ่าครับผม
หรือถ้าหากว่าท่านไหนอยากจะได้แท้เบิกศูนย์ก็หลังใหม่ก็แล้วกัน
ได้หมดยินดีเลยครับ
เนาะ ก็จะถือว่าเป็นทางเลือกคือให้ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลย
ใช่ครับ
ครับขอบคุณท่านมากๆครับ
ครับพี่วินครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัดชัดเจน อู่ Benz VIP ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ช่างนัดชัดเจน อู่ Benz VIP การันตีมากที่สุดในย่าน รามอินทรา